แจมรัชตะนะครับ
ฟิล์มธนภัทรกาเวลาครับพวกเราเป็นนักแสดงจากละครเรื่องคุณชายนะครับ
คุณชายครับ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็จะมาเล่นเกม เป็นเกมเป่ายิงฉุบ ใครชนะมีโอกาสจะได้หยิบคำถามจากในโหลนี้ เพื่อถามอีกฝ่ายและอีกฝ่ายต้องเป็นคนตอบ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
มา
ไปหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
อ่า
ผมไม่เคยแพ้
ไม่น่าพูดเลย
คนก่อนคนก่อนคำถามมีอยู่แว่
เว่ว่าเฮ้ย
ว่าเฮ้ยแน่โอ้โหยังเล่นด้วยกันอีก
โอ้ชิก
item ที่คุณต้องพกติดตัวตลอดเวลาไปกองถ่ายคืออะไรครับ
น้ำยาหยอดตา
อืมเชื่อครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ตาแห้ง แล้วแสบตาเมื่อกี้ก็ต้องพักหยอดตา คือเจอไฟเยอะๆไม่ได้ฮะ ต้องคอยหยอดตาเสมอ ไม่งั้นตามันจะแบบลืมไม่ขึ้น น้ำตามันจะมานะตอบ
ผมเคยยืมเคยยืมพี่ฟิล์มด้วยครับอันเนี้ยลืมไม่ขึ้น <laughs> ลืมถามไม่ขึ้นจริง
ใช่ครับ คุณยืมทุกอย่างอะครับ
ๆครับ
ครับ
พี่เป็นทุกอย่างให้ผมแล้วครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามแน่
ผมยอมนะ
ยอมรับบ้างบ้าง
มาถามมาเลยถามมาเลย
มีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมในการรับเล่นบทบาทที่ได้รับนี้ ไม่มี
โอ้ยมีสิครับ
เอาโทษโทษโทษ
ก็เตรียมตัวหลายอย่างเลยครับ
ฟิตร่างกาย
ร่างกายฟิตอยู่แล้ว
ฟิตหรือย้วย
ฟิต <laughs> เยอะเยอะ
อ๋อโทษโทษโทษ ตอนนั้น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 ฟิต
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นฟิตแต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ฟิต
ตอนนี้ก็ฟิตเนอะ
แค่ แค่อะไรฟิตไม่รู้กางเกงอาจจะฟิต
ครับผม <laughs> นั่นแหละก็มีมีการเตรียมตัวหลายอย่างก็มีทั้งเตรียม character ตัวละครเวิร์กช็อปกับทางผู้กำกับทางผู้บริหารแล้วก็เวิร์กช็อปกับพี่ฟิล์ม
เหรอ
ใช่ครับก็ไปด้วยกันไงวันนั้นก็ไปด้วยกันเออ
อ๋อโอเค ลืมลืมลืมนานแล้ว
เนี่ยครับก็เตรียมเตรียมตัวเวิร์กช็อปอะไรต่างๆนานาแล้วก็เรื่องหุ่นเรื่องหุ่นก็ก็เล่นออกกำลังกายประจำอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ไปดูซีรีส์ตามที่พี่พี่ฟิล์มก็แนะนำให้ไปดูซีรีส์ให้มีความอ่อนหวานนุ่มนวลมากขึ้น
อ่า อ่าไม่มีเหมือนเดิมครับ
นิดนึง
เพิ่มขึ้นมานิดนึง
อ่ะยังดีครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามคำถามมีอยู่แว่
เอ้าอยู่ไหนอะ
เอ้ยผมผมกลับบ้านก่อนนะครับ คุณก็เล่นคุณคุณก็เล่น
ไม่แก้ไม่แก้ให้เลยเหรอ พี่ไม่แก้ให้ผมเหรอ
ห้าบาท คือคุณคุณตั้งใจไปคุณแบบโอ้โหคุณพลิกกระดาษทั้งที่รู้อยู่แล้วคือแบบอืม
ความยากง่ายในการเล่นละครพีเรียดอยู่ตรงไหนครับ
ความยากของละครพีเรียดต่างจากความยากจากละครทั่วไปก็คือเป็นเรื่องของภาษาในการพูดรวมถึง
อืม
ภาษากายที่ต่างไปคือบางสิ่งบางอย่างการถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงการที่ถูกถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงในสมัยก่อนสำหรับในยุคยุคก่อนๆนั้นถือว่าเขาเรียกว่าเป็นการผิดผี
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควร
มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ถูกไม่ควร
อ่า
ใช่ซึ่งเราก็ต้องระวังรวมถึงภาษาในการพูดคำสร้อยต่างๆบางทีบางทีเราเราเป็นคนยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะ
เออมันจะอีกแบบหนึ่งนะพี่
เราจะ เราจะเราจะติดคำว่าโอเคครับซึ่งสมัยก่อนไม่มีคำว่าโอเคครับ
ได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่คำว่าอ่ะ
เออเออใช่ใช่
คำว่า อะไรต่างๆคือ มันมันเป็นอะไรที่มันต้องละเอียดอ่อนแล้วเราต้องคอยระวังบางทีเราติดตัวเองเข้าไปในในละคร
คือมันเผลอบางครั้งใช่ไหมครับ
ใช่